สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับ เอาบรรยากาศ ของน้องออมทองนะครับ มาผูกข้างนอกนะครับ วันนี้วันสดใสนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ผม เหมือนฝนไม่ตกนะครับ มาดูก็เลยพาน้องช้างน้องออมทองนะครับ มาผูกข้างนอกนะครับ ส่วนพี่ใบทองมา ไปผูกก่อนแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็พาน้องออมทองมาผูกไว้ ข้างนอกนะครับ ให้เขาได้ เดิน เล่นนะครับ เป็นอิสระนะครับ ผมได้ออกกำลังกายนะครับ ผมเพื่อสุขภาพของเขานะครับ มาดูความหล่อ ของอ้วนนะครับ ผม ดูโชว์พลังหน่อยนะครับ งัดโซ่นะครับ ผมนี่นะครับ ผม เล่นนะครับเป็น ขี้เล่นนะครับ ออมทองของเรานะครับ หมูอ้วนนะครับ หมูอ้วนต้องมาก่อนก็ต้องเล่นก่อนนะครับ ผม เล่นเสร็จแล้วนะครับ ค่อยกินนะครับ เหนื่อยแล้วค่อยกินนะครับ เล่นโชว์ก่อน โชว์ความหล่อให้แม่ๆFC ทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาชมหน่อยนะครับ เด็กอ้วนนะครับอย่า เอ้ยเนาะ ไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ งานะครับ เล่นขนาดนี้นะครับ อันนี้ผูกใกล้ต้นไม้ไม่ได้นะครับ ผมน้องออมทองนะครับ ชนแทงต้นไม้นะครับ ชนแทงต้นไม้นะครับ หักหมดเลยนะครับ ผม นี่ต้องฝังดินนะครับ ต้องกลบดินฝังโซ่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็พันตัว เล่นอย่างนี้นะครับ อ้วนจนไม่เห็นงาแล้วนะครับ ผมอ้วนจนไม่เห็นงาแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่จนไม่เห็นงาแล้วนะครับ นี่ จะมัดตัวเองหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพันคอนะครับ ผม พันคอ เดี๋ยวพ่อไม่อยู่นะครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่พันนะครับ เขาก็มีความสามารถของเขาอยู่นะครับ ถ้าเล่นไปเยอะๆเขาก็จะ พันได้นะครับ ผม นี่อย่า นี่ รูปหล่อนะครับ ผมน้องออมทองหน้าตาใสๆซื่อๆนะครับ ผม ฝากท่าน ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้ามารับชมนะครับ ความน่ารักความซื่อๆของน้องออมทองนะครับ นี่นะครับ โชว์นะครับ โชว์พลังนะครับ อ้วนแล้วโชว์นะครับหมูอ้วนของเราอย่า เนี่ย ไม่มีอุปสรรคในการ กินนะครับเดี๋ยวสักพักก็กินนะครับผม มาถึงก็เล่นก่อนนะครับผม เล่นก่อนแล้วค่อยกินนะครับผม นี่คือเป็นบ่งบอกถึงนิสัยของเขานะครับ นิสัยของช้างแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะไม่เหมือนกันนี่กินแล้วนะครับ เดี๋ยวพอผมออกไปนะครับเขาก็จะกินนะครับ อยู่คนเดียวเขาก็จะกิน นี่กินแล้วนะครับผม หญ้านะครับก็ให้เขาเลือกกินเองได้นะครับผมเราก็พามาผูกไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับถ้าเรา มีโอกาสนะครับผมมีโอกาสผมก็จะพาเขามาผูก เล่นนะครับ เพื่อให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ร่างกายที่ดีนะครับผม วันนี้เป็นวัน บรรยากาศก็แดดออกนะครับผมเหมือน ปกติจะฝนตกนะครับฝนตกตั้งแต่เช้านะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับผม ก็เลยได้พาน้องช้างมา สูดบรรยากาศนะครับเพราะว่าทุกครั้งนี่ก็ยืนตากฝนนะครับอยู่ที่ หลักนะครับนี่ก็เลยพามาออก ให้เขาได้ เดินเล่นนะครับแล้วก็กินนะครับได้ออกผ่อนคลายตัวเองนะครับผมผ่อนคลายตัวเอง อย่า ผ่อนคลายตัวเองนะครับ อันนี้ก็ผมก็อยู่นะครับเขาก็ไม่กล้าเต็มที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมออกไปเขาก็จะเต็มที่เลยนะครับหมูอ้วน ดูนะครับไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรเลยครับกลมกลืนกันไปเลยนะครับ กลมกลืนกันไปเลยนะครับ เล่นเดี๋ยวงากระเด็นงาหักเองนะครับงากระเด็นบ่อยนะครับผมงาหักบ่อย นะครับน้อมทองงากระเด็นงาหักบ่อยนะครับผม วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสพาเขามาเดินออกกำลังกายนะครับผม ได้มาสูดบรรยากาศข้างนอกนะครับให้เขาได้ เต็มที่เลยนะครับผมมีหญ้ากินนะครับ มีหญ้ากินเดินเล่นนะครับได้อิสระนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวไปทำธุระ ก่อนนะครับทำธุระส่วนตัวนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับไปเอาสับปะรดนะครับแต่เช้าแล้วก็หญ้าอีกนะครับเพื่อที่มาเตรียมไว้ให้น้องช้างครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วนะครับข้าวเช้ายังไม่ได้ทานเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเสร็จธุระก็คือผมพาน้องช้างมาผูกนะครับ มาผูก อาบน้ำให้เขาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาพาเขามาผูก ก็ยังไม่ ทำธุระส่วนตัวเลยนะครับผมขอตัวไปทำธุระส่วนตัวนะครับก่อนนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามนะครับ แล้วก็ วันไหนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะทำการไลฟ์สดป้อนผลไม้ออนไลน์นะครับผมฝากเข้ามาให้กำลังใจมาช่วยอุดหนุนให้น้องช้างของเราได้นะครับผมช้างตกงาน8เชือกนะครับอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ ชลบุรีนะครับผมอยู่ติดกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับผม น้องออมทองมาบอกแล้วนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ